หนึ่งวิธีคิด การสร้างกำลังใจ ให้พ้นจากวิกฤต ฉะนั้นให้คิดถึงสิ่งที่ยังอยู่ค่ะ อย่าคิดถึงสิ่งที่หาย เพราะถ้าเราคร่ำครวญถึงสิ่งที่หายไป เราก็จะหมดกำลังใจในการสู้ต่อ แต่ถ้าคิดถึงสิ่งที่เรามีอยู่ เราจะสู้อย่างมีกำลังใจ มันมาเดี๋ยวมันก็ไป จะสังเกตได้ว่าชีวิตคนเราจะสลับเปลี่ยนไปมาตลอดเวลา เดี๋ยวสุขมา ทุกข์ไป เดี๋ยวทุกข์มา สุขก็ไป สลับกันไปตลอดเวลา มันก็จะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ค่ะ เพราะเรามีชีวิต ครูรุ่งเชื่อว่าทุกคนจะผ่านพ้นวิกฤตในวันนี้ไปได้ และเจอสิ่งดีๆในวันข้างหน้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ครูรุ่ง ลาก่อนมะเร็ง